พอในเรื่องของ BIOS เนี่ยโหลด default เสร็จแล้วเนี่ย คำถามต่อไปเลย คุณจะลง Windows 10 ขอถามหน่อย คุณใช้เครื่องมืออะไรทำแฟลชไดรฟ์ อันนี้เป็นปัญหาที่ผมเนี่ยเจอลูกค้าโทรมาเนี่ยพอเวลามันเป็นคนสาธารณะเนี่ยมันเป็นเงี้ยโทรมาถามจังเลยพี่บูทไม่ได้พี่บูทไม่ได้ ผมอยากถามเนี่ยนั่งในห้องประชุมเนี่ยใช้โปรแกรมอะไรทำ USB แฟลชไดรฟ์ Windows 10
90% Rufus
<laughs> พี่หนุ่มรู้ใจมากเลย
90%
90% นี้ใช้โปรแกรม Rufus ทั้งนั้น ทั้งที่หน้าเว็บ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว แล้วเป็นค่าโรงงาน
หน้าเว็บ Microsoft มีอยู่
ใช่หน้าเว็บ Microsoft และเป็นค่าโรงงานด้วยนะ ถ้าคุณทำตรงนั้นไม่ได้ คุณก็เลิกวงการไปเลย คุณไปทำนาเลยแล้วกัน เพราะอันนั้นมันเป็นค่าโรงงาน ถ้าเขาทำไม่ได้เนี่ย แบรนด์นั้นก็เลิกไปเพราะคุณก็ขายไม่ได้หรอก เพราะมัน global นะครับ เพราะนั้นแนะนำให้ใช้เครื่องมือนั้น แล้วคุณจะผ่านฉลุยทุกงาน นะครับ เพราะว่ามันจะบูตได้ทุกเครื่องไม่ว่าจะ UEFI Legacy ทุกอย่าง บูตได้หมดเลยนะครับสำหรับลง Windows 10